จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ มื้อนี้เปิดกล่องด้วยดอกลาเวนเดอร์แล้วก็ ผีเสื้อเนาะจ้ะเพื่อนๆลมหนาวมาแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆตอนยามแลงเด้อค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่15องศาล่ะค่ะเยอรมนีนะคะเพราะว่า อากาศ หนาวเริ่มจะใกล้เข้ามาแล้วจ้ะเพื่อนๆ จะเพื่อนๆมุมนี้เป็นใบกะเพรานะคะที่น้ำปลูกใส่กระถางเรา หนาวกะจะมาเนาะจ้ะ ฝน โปรยปลายมานิดนึงนะคะแต่ว่าย่ำแรงมากอากาศหนาวแห้งจ้ะ ที่นี่น้ำก็เลย จะมาตัดนะคะเพื่อนๆตัดใบกะเพรานี่ค่ะ ตัดเพื่อว่าจะเอาเข้าฟรีซไว้นะคะอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเพื่อนๆ ประหยัดกินประหยัดใช้จ้ะเพื่อนๆของ อะไรก็แพงนะคะถึงตอนนั้น เฮาก็ต้อง เก็บของที่เฮาปลูกไว้เนาะจ้ะแล้วก็เป็นของปลอดสารนำจ้ะเพื่อนๆ เข้าฟรีซไว้ค่ะเฮ็ดเมนูจ้ะเพื่อนๆน้ำก็ตัดไปให้หมู่หลายคนอยู่นะคะแต่ว่า เพิ่นก็ป่งมาเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ น้ำลองเอามือเด็ดด้วยจ้ะตามจริงน้ำว่าน้ำจะ เอากรรไกรนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนๆจะได้เฟิร์นน้ำเนาะจ้ะ กะเพราเป็นกะเพรา บ้านเฮานะคะเพื่อนๆกะเพราใบหน่อยหอมจ้ะ ถ้าเป็นกะเพราซื้ออยู่ร้านอาเซียนะเป็นคล้ายๆกับ ถ้าบ่มีอีหลีน้ำก็ใส่ได้อยู่จ้ะแต่ว่าน้ำว่ามันบ่หอมคือกะเพราใบน้อยๆจังซี่จ้ะ นี่จ้ะแล้วน้ำก็จะไปตัดใบแมงลักน้ำจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ ไฮไลท์เนาะจ้ะเนาะ ก่อนหนาวจะมาเนาะจ้ะเนาะ ตัดผักใบแมงลักเนาะค่ะ กับใบกะเพรานะคะ แล้วก็มีตะไคร้นำจ้ะเพื่อนๆ น้ำจะฟรีซไว้นะคะ เพราะว่าคิดว่าฟรีซเอาไว้ยามหน้าหนาวมานะคะ เฮาต้องการทำอาหารไทย เฮาก็สิได้มีเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำย้านอากาศมันเย็นนะคะ กลางคืนมาช่วงนี้ เพราะว่าตุลาเนาะจ้ะเพื่อนๆ คลิปอาจจะบ่ได้ลงตรงมื้อนะคะ วันที่ที่น้ำถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นวันที่ 11 ตุลานะคะ ใบกะเพราอยู่ข้างล่างจ้ะเพื่อนๆ น้ำจะไปฟรีซไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆ เพื่อน้ำถ่ายคลิปลงเพื่อจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ที่คนไทยในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ วิธีถนอมผักถนอมอาหารเอาไว้กินยามหน้าหนาวเนาะจ้ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไฮไลท์ของคลิปก็คือ ตัดผักแช่แข็งเนาะจ้ะ เพื่อจะมีผักไทยเนาะค่ะ สมุนไพรไทยไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวกินจ้ะเพื่อนๆ ส่วนฝั่งนี้เป็นกะเพราแดงจ้ะ อันนี้ก็หอมแบบทะลุจอจ้ะ น้ำจะเด็ดออกไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำย้านหนาวมาแล้ว เพิ่นจะเหลืองตายทิ้งจ้ะ เสียดาย เด็ดออกไปแล้วก็เอาเข้าฟรีซไว้จ้ะ ใบกะเพราแดงเนาะจ้ะ กะเพราเขียวจ้ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นใบแมงลักที่อยู่ในกระถาง แต่น้ำจะไปตัดหม่องที่ ใบจั่งซี้ก็หอมๆ นะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวน้ำจะไปตัดใบแมงลักอยู่ในสวนจ้ะ เพื่อนๆ เป็นใบแมงลักที่น้ำบ่ได้ปลูกใส่กระถางเนาะจ้ะ ตรงนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ น้ำจะตัดนะคะ ก่อนหนาวสิมาเนาะจ้ะ ย้านเพิ่นแห้งตายจ้ะ เสียดาย ปีนี้ปลูกได้งามอยู่จ้ะ แต่ว่า ไปเลาะป่าเห็ดบ่มีเห็ดจ้ะเพื่อนๆ ตามจริงหม่องที่มันมีดอกน้ำว่าน้ำจะเอาไว้แล้วก็เป็นพันธุ์นะคะ แต่ว่าย้านหนาวมาก่อนจ้ะเพื่อนๆ ย้านดอกเพิ่นบ่แก่นะคะ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะว่ามีความตั้งใจว่าจะกลับบ้านไปไอ้นี่อยู่จ้ะ ไปลอยกระทง ลอยกระทงบ้านเราเนาะจ้ะ ไปพักผ่อนหย่อนใจจ้ะเพื่อนๆ เอาทำใส่ถุงเล็กๆ เนาะจ้ะ เพื่อนๆ ที่อยู่ต่างแดนก็จะฮู้อยู่นะคะ ผู้ใดบ่ฮู้ เอ้ย ผู้ใดฮู้ก็แล้วไปเนาะจ้ะ น้ำอัดคลิปลง เพื่อจะให้คนที่เพิ่นบ่ฮู้นะคะ ที่เพิ่นมาอยู่ใหม่หรือว่าเพิ่นสนใจเพื่อจะหน้าหนาวมาจะได้มีผักบ้านเฮาเนาะจ้ะ ไว้ปรุงเป็นอาหารนะคะ มันจะได้ไปหม่องนั้นอีกเนาะจ้ะ เฮ็ดเป็นถุง ถุงละส่ำแกงหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาเข้าฟรีซเอาไว้หอม หอมคือกัน ปกติแล้วถ้าแม่นน้ำปลูกบ่เป็นเนาะจ้ะเพื่อนๆ น้ำไปร้านอาเซียนนะคะ ร้านไทยเนาะจ้ะ น้ำก็จะซื้อมาจ้ะ ซื้อมาแล้วก็เฮ็ดกับข้าวเหลือ น้ำก็เอาเข้าตู้แช่แข็งไว้จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าราคาแพงจ้ะเพื่อนๆ สำหรับน้ำเอง น้ำว่าแพงนะคะ ผักทุกสิ่งทุกอย่างนะ ผักไทย บักม่วงจั่งซี้นะคะ แต่บ่มีก็ซื้อเพิ่นคือเก่าจ้ะ แต่เวลามีก็ถนอมเอาไว้จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆ ตัดไปเรื่อยๆ ก่อนนะจ๊ะ ออนซอนพริกต้นนี้จ้ะเพื่อนๆ ต้นน้อยๆ หนึ่งดกแฮงจ้ะ